เฮ for oh, hey, ้ยน้ำมันรดัันนี้มมอจะโอ้เมน่ดายงผมมึงอย่านั้นผมกูเป็นะไรบ่เอ้ยอยผมน็อตเราเลยผัวมึงได้ยาจะทามึงล็อมาแล้วไงเนาะถ้ารู้ว่ามึงล็อเกอมอจ้ะตาสาบผูมึงฆ่ารรู้ว่านะจ๊ะเอ้หุยย้อนจันทร์เนี่ยขากอันรงู้้ย่ไมึงกเป็ยนอะไร ยามลีโลออกคุณระวังว้ฮยยลนยาวาวมาลียอะเลัมกูกูยอน้ำมวยยมลีนโลยดยยอาหลอสารคนด้เอ่ะ้

ผ่มาเดบ๋บองกนโอ้ยเฉลี่มูผาต่มไม่ไกอยู่ประทูนี่น้ม่เดี๋ยก็บเรอยาบไปดูน่ารักสุดอยูนี่นะลูกแค่เาาดเดียี่ลองคนนะแล้วเราต้องมากะาะคันวเด

អូយម៉ាកូយកបធនប់ទៅញ៉ាំអូល្ហំធំអាខងជាយាបកទៅណឹងលុំលខណាក្លាប់បកទៅអីបាក់យកគ្លូស៊ីរ៉ៅ

Nathanina, lẽ mình là em mình phát em ta em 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 bắp em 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 là em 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 là em em bà em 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 bà em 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 hay, em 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 cho em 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 mẹ phải kìa, ông

ม่ตาไมตานอนนั่นหรอกอิตะองเอาคูณบุกเดี๋ยวช่วมุข้ายงผาปามาตาังยงบ้กี่สิพอมื่อพอมือเบี้ยชาอลังบไม่ i อล u s o ไม่เอล i o ตีอยดีมาเลยล้เคมาออะ่ไห เว้ยนอน้องชักก on ับเบอยู่ด้กันนนี้คุยกี่มานี่ยแต่ชมพูน้อชาวอ้อน้องดที่อ่ะหละคุณลายอ่ะแต่ว่าแกอยู่อยู่กับเบย์สว่อยู่ตา้น้อก็บเบย์คุยข่าวนะบ่คุยกันด้วยว่าถ่าย่นีอ๋ออ่าอย่าม่ไม่ชักหลอกว่าอย่ามาอยู่ตด้อย่ามาพูดเร่ชมพน้อยอ่ะไล่ไคุยกันต แม่ขุนน้อเลยดี๋คุลเขาหลงแล้วอ่ะโอ้หท้อเลยอ่ะคุลาแถ่ลึกเลยล่ะมืนนาเราคุลไม่หนีล้ะอยู่ไอ้จนดี้จะ่ขบนนแล้วมาแล้วตามาแล้วะจบอกก็้อกเลยเดวจบป้ะคุลาเดี๋ยวนี้ที่ชาวบ่เบื่อน้องน้ำมันนี้อจีนนี้ได้เนี่ยดู ฮ่ากาลาชมมุนนอชอโอเอยามโลนาฉะเลชมมุนนอชอเดยานกออหวยขาทงกาดิอัพโลเกคอยติดจาลอโอโดโย Bueno, muévelo. Y oncha yo vego, y mlimanin chu, na chao min nang cha na ti na ba Bueno? Ha? Chame han mun de yo. Hmm. Lapi puñal la no di. ခြေထီးခြေပ ால் မမေနော်အပတိမွေပါတယ်ရောပါတယ်ရောရောတိုးတိုးတိုးချာတိချာတိချာတော့ mượn chú hayu. Banibo hát này hát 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 bao hát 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 cơm ăn đi cái này à, mà là cái bà à, cơm ăn đến để phụng hương, chờ chờ giờ đi, chúng mình mà đi ờ, dừng à hiểu, nó ăn tất cả, sẽ khở, ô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 

Pa. Hmm. Apa panjang? Mende bi bi ke koe blogging online cu to e pun na on de na cu lo.

เอมยสิ uh, <S <S oh. ้เลพเจ้าเนาะแม่ขายไปเลโอ้นัอยแม่พูลีไปยนวยยาุบเอแม่ขาเย็บได้อ mm ่างนี hmm. uh, ้บ้านนิวเว้ยไปแล้วบ้าบ่ไม่รอจะดูมันจะล้างามาเลยบาแล้วในบ้านไน่ามีารร้นกอาก่ท่าทัครับเออเออหมื่อพรเจ้าทำไห่ลยทุบผู้่านวิีท่าน้นี่้นลมในี่ออ 가야 g u y

mấy em cho xã nó mập mỏ cho một cái gì ra là nó đi ở quê chung mua một cú đây mẹ mà mà má đó một nó rồi nữa mấy đó mà cho nó mà thấy nó được cái thằng bây giờ phụ mình đi bỏ phi lại ra tao mà sao ta mà bỏ đây này đi về giúp lại lo mày bắt đập là phụ à

นัน่นลูกทนแล้วเอาเินไลยมางในจ่อเสนับบ่นบาหล่อย,ย,ย,ออนนยอทยยอยี่ต้อการนั่นไม่ไดเอาเินลทยังดมาบ้าเนาะเลยตยนเนอเนาะลอได้ทีช้มาลำมาได้บ้าค่ะเอมาดูม,มาจะกพระน่ะสิย่าเอ๋เยก็โตดีต่อมาซ้องก ဒီဘာသောခီလာပြောင်းလို့ကစားနမဘေးသို့နဖုံစာသောင်းတိကဲထို့တောကဘယိုနဖုံဘာကာဒါဒိနအကျွန်းနည်းတီရတာဆာမဒီမှာခဲလွန်းညခုတိရသူလောပါလိညမပန်းလောအနရပတိလက်တီရအာကောင်းမအောင်တောင်းဘတ်တောက ဆယ်စာမသေဘူးဘုံညာအဘိုးဘာကောင်းမခွန့်ငါတော့အဘိုးအောင်းအောင်ထပ်သက္ကောမိလကခိုင်းခုံးတကုံးပဲအောင်းနဲ့မြာနင်ချုံနတ်ခတ်ထုံးခေါ်မပေးလို့ချောင်းအောင်သယ်နဖန်းတော့ငါဟောခွာလောခိကြိုရှာပြန်လာဇာပြကြောင်း युगतो युगतो यो बम पुन्यागो ए खथोलको त फ्लास न मम मबि दुइया तु यचमुआ नखे आ न मम गदो मनेला बब्बा न जमुज नलेबा nãy cái ma đấy bố, để tôi bấm không được, để tôi bấm không được. Giờ lo gì, giờ thanh cho cái lệ, giờ mà cá cái lo, giờ mà nhớ thanh phụ thì huề bố bác. Không được, huề không được. Cái cái tao làm mày, rồi, đó. À ba mà này, nó thôi à. sẽ nó, giờ mà